คือถามเยอะมากๆ แล้วเขาก็สแกนดูกระเป๋าแบบละเอียดมากๆอะทุกคน
When we were still alive.
สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับ Working and Holiday ในประเทศ Australia นะคะ วันนี้นะก็จะมาพูดถึงเรื่อง การ เข้าประเทศ Australia เราต้องเขียนอะไรบ้าง ผ่านตม.เป็นยังไงยากหรือเปล่านะคะ แล้วก็การ สำแดงสิ่งของที่เราคิดว่าเขาจะต้องตรวจนะ อันดับแรกนะคะ หลังจากที่เรากำลังบิน มาที่ประเทศ Australia เนี่ย ทางแอร์โฮสเตสนะ เขาก็จะแจกใบนี้ให้กับเรานะคะ ปุ๊บนะคะ เวอร์ชั่นก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดมากับการบินไทย เราได้ยินมาว่าเราสามารถขอเวอร์ชั่นภาษาไทยมาด้วยก็ได้นะ แต่ว่าถึงแม้จะได้เวอร์ชั่นภาษาอังกฤษมันก็ไม่ยากนะคะ มันก็จะเป็นการถาม ข้อมูลของเราต่างๆ คล้ายๆกับใบเข้าประเทศของประเทศอื่นๆนั่นแหละนะ แล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยมันก็จะมีให้ติ๊กว่าเรามีของที่ต้องสำแดงหรือเปล่านั่นเองค่ะ โดยวันนี้ก็จะเอามาให้ดูทั้งสองภาษานะคะ ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยให้ทุกคนดูนะ ส่วนคนที่สมมติว่าขึ้นเครื่องแล้วก็หลับนะ ไม่ทันตอนที่เขาแจกใบนี้ก็ไม่ต้องกลัวไปนะคะ เพราะว่าก่อนที่เราจะเข้าประเทศนะ มันจะมีโซน ที่เขาจะมีแบบว่าหลายๆภาษาเลย มีใบแบบเนี้ย แต่มีหลายภาษามาก รวมถึงภาษาไทยนะคะ ให้เขียนอีกรอบนึงก่อนที่เราจะเข้าประเทศนั่นเองค่ะ
นี่ก็จะเป็นใบผู้โดยสารขาเข้าด้านหน้านะคะ ก็จะเป็น รายละเอียดข้อมูลทั่วไป รายชื่อผู้ติดต่อฉุกเฉิน แล้วก็พวกข้อมูลวีซ่า ข้อมูลหนังสือเดินทางของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบผู้โดยสารขาเข้าด้านหลังนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการยื่นแสดงของที่ ต้องเหมือนกับ ให้ตม.ตรวจดูนะคะ ก็จะติ๊กไปตามหัวข้อต่างๆได้เลยค่ะ ไฟล์นี้นะ เดี๋ยวจะแนบไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ
หลังจากขั้นตอนการเขียนใบผู้โดยสารขาเข้าแล้วนะคะ มันก็จะไปถึงขั้นตอนการเหมือนกับตม.นั่นแหละนะ ตม.ก็คล้ายๆกับประเทศเรานะคะ ก็คือ เขาก็จะถามข้อมูลทั่วไปนะ อย่างเช่นมาทำอะไร อยู่นานแค่ไหนนะคะ แล้วก็ส่วนบางคนเนี่ยก็อาจจะถามลึกเข้าไปนิดนึงว่าที่ไทยทำอะไร แล้วก็จะกลับไปตอนไหนนะคะ แต่ว่า เหมือนกับว่ามันจะมีเครื่องที่จะทำให้เราอะผ่านอัตโนมัติด้วยนะ แต่ว่าวันที่หยกไปเครื่องอะใช้ไม่ได้นะคะ เขาให้ทุกคนที่มาเนี่ย ต้องผ่านตม.ที่เป็นคนอะเข้าไปนะคะ เราก็ผ่านได้ปกติ เขาก็ใจดีมากนะ เขาก็ปั๊มขนาดพาสปอร์ตเราอะคือเรามีพาสปอร์ตเก่า แล้วก็พาสปอร์ตที่ใช้ตอนนี้จะเป็นพาสปอร์ตแบบว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยนะคะ เขาก็ไม่ได้ถามอะไรเลยนะ เขาก็ยิ้มแล้วก็ให้ผ่านปกติ แต่ว่ากับเพื่อนของเรานะคะที่มาด้วยกัน แต่ว่าเราแยกกันนะ โดนถามนะ อย่างเช่นว่า มาทำอะไร มากับใคร แล้วพอเพื่อนบอกว่ามากับ my friend อย่างเงี้ย ด้วยความที่เราอะผ่านก่อนเขานานแล้ว เราอะเดินไปที่รับกระเป๋าแล้วอะเขาอะก็เลยหาเราไม่เจอ ทีนี้เราก็ได้ยินเสียงโวยวายดังมากนะ จากตม.ว่า where's your friend where your friend อย่างเงี้ย แล้วเพื่อนเราก็เลิ่กลั่กเลิ่กลั่กจนสุดท้ายก็เขาก็ปล่อยผ่านมาได้นะคะ ทุกคน ดังนั้นถ้าเกิดเรามาแบบถูกกฎหมายนะคะ ไม่ต้องตกใจไปนะ ก็ผ่านเข้ามาได้เลย หลังจากเราไปรับกระเป๋าแล้วนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการ declare สินค้าหรือของที่ เหมือนกับต้องตรวจเพิ่มเติมอ่ะ บางคนก็ไม่ต้อง declare นะคะ ถ้าเกิดไม่มีสินค้าหรือว่าสิ่งของที่คิดว่าผิดกฎหมายของ Australia เราก็ไปต่อแถวปกติได้เลย เขาก็จะเหมือนกับสแกนกระเป๋าแล้วก็ปล่อยออกไป แต่ด้วยความที่เรากับเพื่อนเราอะ <laughs> คือเหมือนกับว่าเราไม่เคยเข้าประเทศ Australia ใช่ไหม แล้วเราก็ดู research เยอะมากว่า เอ้ย มีอะไรให้ declare ไปก่อน มีอะไรให้ declare ไปก่อน แล้วเราก็พกยาไปเยอะมาก แบบเป็นยาแก้อักเสบยาอะไรอย่างเงี้ย คือเยอะมากๆ เราก็เลยคิดว่า declare ดีกว่านะคะ เราก็เลยติ๊กช่องแบบประมาณว่า มีสินค้ายาแบบ medicine อะไรอย่างเงี้ย เราก็ติ๊กไปนะ ส่วนมาม่าอะไรพวกเนี้ย เราก็ติ๊กช่องแบบว่ามี meat มีซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ย เราก็ติ๊ก yes ตรงนี้ไป พอเรายื่นให้เขาอ่ะ เขาก็เลยแยกเรากับเพื่อนอ่ะ ไปช่องที่ต้อง declare ของ แต่เราสังเกตนะว่าคนอื่นที่มาด้วยกันอ่ะ flight เดียวกันแบบคนจีนเรามาจากไต้หวัน เราเปลี่ยนเครื่องที่ไต้หวันใช่ไหม คนจีนอะไรเขาก็ไม่ declare สินค้าอะไรกันนะคะ แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยเรา declare ไปก่อนก็ดีนะคะ ก็เขาก็จะสแกนแล้วเขาก็จะถามเราเยอะมากๆเลยนะว่ามาทำอะไรมาอยู่นานแค่ไหน plan มาเมื่อไหร่ เคยทำงานอะไรที่ไทย คือถามเยอะมากๆ แล้วเขาก็สแกนดูกระเป๋าแบบละเอียดมากๆอะทุกคน เราก็ตื่นเต้นนะว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน แต่ก็สุดท้ายก็ผ่านนะคะ ก็เข้าประเทศได้ตามปกติ ก็มีประมาณแค่นี้นะคะสำหรับการเข้าประเทศ Australia ก็ฝากติดตามต่อไปนะคะว่า EP ถัดไปจะเป็นอะไรนะ ก็วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ